สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมอัปเดตรถเข้ามาใหม่ 1 คันครับ คันนี้ Toyota Hilux Vigo 2.5 ตัว G เป็นตัวท็อป มี Airbag เกียร์ออโต้ 2.5 VN Turbo 4 ประตู Prerunner ท็อปสุดในเครื่อง 2.5 ที่เป็น VN Turbo ขับเคลื่อน 2 ล้อ ใครหาคันนี้อยู่จัดทรงลงล้อ แม็กแต่งให้เรียบร้อย แม็กในสภาพเกิน 95%ยางปีใหม่ทั้ง 4 เส้นนะครับ เป็น Hilux เป็นวีโก้แชมป์ปี 2013 หน้าจอกลางมี map แผนที่นำทางให้แล้วนะครับ และตัวนี้เกียร์ออโต้ 5 สปีด เป็นตัวสุดท้ายที่จะเปลี่ยนโฉมเป็นอีกโฉมรีโว บอดี้เปลี่ยนใหม่โครงสร้างเปลี่ยนใหม่ แต่ใครที่หาวีโก้อยู่ราคาจับต้องได้ง่าย ตอนนี้ราคาค่าตัวอยู่ 349,000 บาท ราคาอยู่ที่ 349,000 บาท ลูกค้าได้อะไรไปบ้าง ได้ตัวท็อปครับ ที่เป็นเครื่อง 2005 เป็นเครื่องตัวประหยัด ใครขับความเร็วประมาณ 120 130 140 ประหยัดแน่นอนนะครับ ขับในความเร็วต่ำความเร็วสูง เพราะว่าคันนี้เป็นเครื่อง VN นะครับ ไม่ว่าท่านจะขับแรงหรือขับเบา ถ้าขับเบาเครื่อง 2005 ก็ประหยัดอยู่แล้ว แต่ถ้าขับแรง VN Turbo เปิดนะครับ การประหยัดน้ำมันจะประหยัดมากกว่าเครื่อง 2005 ที่เป็นเครื่อง 2005 ปกติที่ไม่มี VN ถ้ามี VN Turbo เปิดขับทางไกลรอบขึ้น 3,000 กว่า ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับผมนี่คือข้อดีของ VN Turbo ครับ รุ่นนี้ได้ ABS ได้ Airbag ความปลอดภัยให้กับจัดทรงลงล้อแม็กให้เรียบร้อยนะครับ ราคา 349,000 บาทเป็นอย่างไรกันบ้าง ในเรื่องของสภาพตัวรถครับ รถได้เดิมไม่เคยโดนชนนะครับน็อตยึดแผงประตูนะครับของตัวรถทั้ง 4 บานเนี่ยไม่มีขยับน็อตยึดฝากระโปรงน็อตยึดแก้มซ้ายขวานะครับ ตรงกระบะซ้ายขวาเดิมๆหมดเลยแล้วน็อตไม่มีขยับนะครับ นี่สวยงามครับ Prerunner Hilux เป็นตัว G วีโก้แชมป์รุ่นนี้กล้องมองหลังมีมาให้กันชนครบเรียบร้อย ท่านใดสนใจครับ โทรสอบถามมาตามเบอร์นี้เลยนะครับ สนใจโทรสอบถามมาตามเบอร์ด้านบนนะครับ ถ้าเป็นเบอร์ด้านล่างสำหรับคนที่อยากจะขายรถให้ใครมีรถที่บ้านนะครับ อยากขายให้เราโทรมาเบอร์ด้านล่างได้เลย หรือถ้าสนใจคันนี้นะครับ หรือสนใจคันที่อยู่ในร้านเราเนี่ย โทรมาเบอร์ด้านบน ตัวนี้จะเป็นเบอร์ติดต่อผมโดยตรงไม่มีเบอร์อื่นนะครับผม 094 274 2233 เบอร์นี้ติดต่อกันตลอดเลยนะครับ นี่นะครับสำหรับเบอร์โทรติดต่อนะครับผมสามารถแคปหน้าจอหรือเขียนไว้ได้เลยนะครับ เพราะว่าคลิปนี้ลงสดๆไม่มีการตัดต่อใดๆนะครับ เป็นประมาณนี้ครับ นี่นะครับ Hilux Vigo Champ 4ประตู Prerunner นะครับนี่คือรอบนอกตัวรถครับ สีสันสวยงามกันเลยนะครับ ได้ล้อแม็กได้ยางใหม่ 4 เส้น และเป็น VN ครับ 349,000 บาท นี่คือรอบนอกครับ เดี๋ยวจะพามารับชมในเรื่องของภายในตัวรถกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับ4ประตูตัวสูงคันนี้ดีเซล 2.5 นี่ โหดูแม็กก่อน เดี๋ยวดูแม็กนี้ก็ได้ เพราะว่าผมจะพามาดูหมายเลขเชสซีด้วย นะครับ แต่เจาะล้อเดียวแล้วก็ไปดูที่อื่นต่อเลยนะครับอ่ะแม็กครับ สภาพสวยงามมากๆเลย แม็กเนี่ยเกิน 20,000 แน่นอนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ยางนะครับ ตัวนี้ปียางอยู่ไหน ยางปี 2021 ทั้ง 4 เส้นนะครับ นี่นะครับ ยางปีใหม่นะครับ นี่ดูดอกยางครับ โหสวยๆนะครับ และเชิ้ตสีสวยมากนะครับ แล้วข้อดีอย่างหนึ่งครับ ลูกค้าทำ อาจจะมีรอยการใช้งานมาแต่ว่า ข้อดีคืออะไรครับ ตามขอบแชสซีท่านดูดีๆนะครับ ในการที่เอาซุ้มบังโคลนตัวนี้มาคุมไว้นะครับทำให้แชสซีเนี่ยไม่โดนน้ำไม่โดนสนิมแล้วตัวนี้ครับ ในเรื่องของแชสซีไม่มีผุเลยแชสซีสวยมากๆ ลูกค้าคุมไว้ให้แล้ว ช่วยในเรื่องของการรักษาสภาพรถที่ดีมากยิ่งขึ้น ดูแลอย่างไรครับ ดูครับ ยางอะไหล่ของเดิมไม่เคยลงจากรถเลย ติดให้เรียบร้อยนะครับ และดูชายล่างครับ มีตัวกันสะบัดกันโคลงให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้จริงบอกเลยว่ามีประโยชน์มากๆ ตัวเพลาขับนะครับ คู่หลังไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับเพลาขับหลังตรงกลางใหญ่ๆตรงนี้นะฮะโอ้โหสุดๆครับ ตัวนี้นะครับเป็นเกียร์ 5 สปีดแล้วนะครับ เป็นเกียร์สุดท้ายเป็นวีโก้เครื่องตัวสุดท้าย หัวฉีดฝอยแบบละเอียด Common Tech แล้ว Common Tech ก็คือในการทำให้หัวฉีดเนี่ยมีการกระจายน้ำมันเนี่ยเป็นฝอยๆเนี่ยให้ประหยัดมากกว่าวีโก้รุ่นก่อนๆในรุ่นของตัวสมาร์ทหรือรุ่นที่เป็นรุ่นก่อนหน้านี้คือตัวแรกนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นแชมป์ตัวสุดท้ายที่ได้ เครื่องเกียร์การทำงานระบบคอมพิวเตอร์ใหม่มากขึ้น และเป็นตัวสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็นตัวรีโวตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ทนที่สุดครับง่ายๆครับ แล้วก็ออปชั่นดีที่สุดนะครับสำหรับวีโก้แชมป์ครับ ราคา 349,000 บาทนะครับ ช่วงล่างสีภายนอกพามารับชมกันแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างครับ สวยงามกันเลยนะครับ นี่กล้องมองหลังมีมาให้ และตัวนี้เนี่ยหน้าจอกลางเป็นทัชสกรีนนะครับ ดูท้าย แม็กไลเนอร์ครับ ให้ดูแม็กไลเนอร์ก่อนเป็นของโตโยต้านะครับแม็กไลเนอร์ของโตโยต้านั่นก็คือของเดิมนะครับ ตัวนี้มีตะขอล็อกเวลาขนของเยอะๆนะครับ ไปท่องเที่ยวนะครับ ขับไปเที่ยวภูเขาขับไปทะเลใต้เหนือออกตกไปได้หมดครับ บรรทุกคนก็ได้บรรทุกของก็ได้ นี่คือ4ประตูครับอเนกประสงค์ของ4ประตูตะขอล็อกเอาได้เลยนะครับ จับเชือกมัดล็อกได้เลยตะขอมีให้เรียบร้อย แล้วก็ครับรถไม่เคยมีการเจาะข้าง ไม่มีการเสริมบรรทุกหนักใดๆนะครับ ไม่มีเจาะข้างเป็นคอก roll bar หรือติด carryboy ไม่มีนี่คือของเดิมๆเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับแม็กไลเนอร์ในเรื่องของความเดิมคุณผู้ชมครับ นี่ เม็ดอาร์คนะครับ2จุดตรงนี้เห็นชัดเจน ชายล่างตัวนี้สวยครับ ดูดีเลยนะครับ นี่ตัว R ตัว R นะครับ ตัวนี้ตัว R เห็นชัดเจนนะครับ ตามขอบครับ มีคราบนะครับ ตรงตามขอบ นะครับ สาเหตุนี้ครับเกิดจากเวลาเขาล้างคาแคร์หรือฝนตกครับ แน่นอนครับของเปียกมันก็จะเปียกตรงขอบขอบแต่นะครับ ลึกด้านใน ท่านเห็นนะครับ ด้านในอาจจะมีฝุ่นหน่อยแต่ไม่เห็นว่ามันจะขึ้นสนิมเหมือน ตรงสีด้านในนะครับ มันจะไม่มีขึ้นสนิม แต่มันจะมีขึ้นเฉพาะตรงขอบ นั่นเป็นเฉพาะว่า น้ำมันจะขังเฉพาะตรงนี้นะครับ เป็นเรื่องปกติครับที่เป็นกระบะลุกรุ่นครับ น้ำจะขังไว้นะครับ นี่นะครับ ก็ชี้แจงให้นะครับ แต่เรื่องของความเดิมตัว L เห็นชัดเจนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ไล่มาตะเข็บเม็ดอาร์คเนี่ยโอ้ยนะครับ อยู่ครบครับสองฝั่งองค์ประกอบดูคล้ายกันหมดเลยนะครับ ต่างกันแค่ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา แต่องค์ประกอบจะดูเหมือนกันเลยนะครับ คันนี้เดิมแน่นอน ใครหาไม่ผิดหวังครับ นะครับ นะครับ และตัวนี้สีเดิมเลยนะ นี่ครับ นี่ครับ จับแล้วไม่สากเดิมหมด นะครับ นะครับ จับแล้วลื่นครับไม่สาก สีเดิม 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 ถ้าจำไม่ผิดตัวนี้มีทำสีแค่กันชนหน้ากับฝาท้ายนะครับ แต่ที่ผมให้ดูเม็ดอาร์คเมื่อกี้นะครับนั่นคือความเดิมนะครับเขาทำสีมารอบนอก ถ้าผมมีรูปที่ผมถ่ายอยู่น่าจำไม่ผิดน่าจะเคยถ่ายอยู่ ตอนเขาถอดไปทำกันชนเนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู และองค์ประกอบความเดิมมันยังอยู่ครบนะครับ เดี๋ยวมารับชมภายในกันก่อนก่อนที่จะมารับชมห้องเครื่องแล้วก็สตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับสำหรับตัวแชมป์คันนี้ VN Turbo นะครับ นี่มารับชมภายในครับ นี่แผงประตูครับ สภาพสวยงามเลยนะครับ รถได้เดิมแผงประตูสวยงามนะครับ มีแอร์แบ็กให้แล้วคู่หน้าเลยนะครับ นี่คือตัวท็อปครับ ตัวท็อปดูอย่างนี้ครับ ตัวท็อปมีแอร์แบ็กคู่หน้า คอนโซลจะสวย นะครับ จะได้แอร์แบ็กนะครับ ถ้าเป็นตัว G นะครับพวงมาลัยนะครับ มี multifunction นะครับ แล้วก็ปรับเกี่ยวกับหน้าจอตรงนี้เนี่ยตรงนี้จะเป็นหน้าจอมีแผนที่ให้มีเล่น CD ได้ FM AM ได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโซนปรับเกี่ยวกับแอร์นะครับ ภายในตัวนี้จะเป็นภายในสีดำแล้วนะครับ เพราะว่าอะไรครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ ตัวสุดท้ายก่อนที่เปลี่ยนโฉมเป็นรุ่นตัวใหม่ นั่นก็คือ Revo นะครับ อย่างที่บอกครับท่านได้คันนี้ไป นะครับ โอ้โหสมัยออก ดำบันเลยนะเนี่ย ดึกดำบรรพ์ครับ นี่ฮะพวกนี้ครับใบพรบอะไรพวกนี้ครบ เพราะว่าภาษี 68 แล้วนะฮะ นี่คือมุมมองฝั่งทางนี้ครับ สภาพสวยงาม เกียร์ออโต้ 5 สปีดแล้วนะครับ เบาะเป็นเบาะหนัง หุ้มมาให้ เดิมๆเป็นเบาะผ้า เบาะเดิมมีไหม มีครับ อยู่ด้านในนี่แหละเฮ้ยสภาพสวยหรือเปล่าครับ นี่ครับ ผมถอดให้ดูอันนึงก่อน นี่คือคนขับครับทำไมถึงให้ดูคนขับ ฝั่งนี้ทำไมถึงปิดครับ ต้องบอกกันว่าการใช้งานครับ รถที่ใช้งานได้ต้องมีคนขับ คนขับจะใช้งานบ่อยที่สุด ผมขออนุญาตเปิดเบาะคนขับให้ดูก่อนนะครับ ไอ้เดิมๆแบบนี้มีให้ครับ ใส่ให้อยู่แล้วนะครับ พอดีว่าต้องถอดไว้เพื่อให้เห็นว่าเบาะเดิมเนี่ยมันสวยงามจริง ๆ ตอนถ่ายรูปผมก็จะให้เห็นเบาะเดิมด้วยนะครับ เผื่อแย้งมาก็ฝากชี้แจงตรงจุดนี้ด้วยนะครับ ว่าเบาะลงหุ้มมาให้นะครับ จากลูกค้าคนก่อน แต่อันนี้คือผมถอดเองให้ดูนะครับว่ามันเดิมนะครับแล้วเบาะสวยภายในสีดำถ้าต้องการเบาะหนังก็ใส่ให้เหมือนเดิม ถ้าไม่ชอบผมถอดออกให้ และรับประกันว่าจะสวยเหมือนกับตัวเบาะคนขับ เพราะอะไรครับ ลูกค้าคนก่อนดูแลดีครับ รักษารถได้สีเดิมขนาดนี้เนี่ยดูแลยากมากๆนะครับต้องเป็นคนที่เอาใจใส่ครับสำหรับรถตัวนี้ใครหาคันนี้ใช้งาน ผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ สีดำสวยเดิมครับนะครับ ไม่ผิดหวังครับ ใครหาใช้งานคันนี้ผมรับประกันเครื่องเกียร์ 3 เดือน เลขไม่จำกัดขี่เท่าไหร่ก็ได้นะครับ เครื่องเกียร์มีปัญหาแจ้งผมได้เลย มีสัญญาซื้อขายให้ด้วยนะครับสำหรับการรับประกันการโอนครับ เรื่องของการโอนเผื่อท่านใดไม่มั่นใจครับ มีอยู่ 2 กรณีในการโอนรถครับ รถกลัวว่าโอนไม่ได้ อย่างนี้ครับ ผมมีขั้นตอนครับ แนะนำให้ลูกค้านะครับ1ครับ เรานัดเจอกันที่ขนส่งจังหวัดของท่านได้เลย นัดเจอที่จังหวัดขนส่งของลูกค้านะครับ ท่านอยู่อุดรเจอที่ขนส่งอุดร อยู่หนองคาย อยู่พิษณุโลกนะครับ อยู่ปัตตานี นัดเจอที่ขนส่งของจังหวัดนั้นนะครับ พอหลังจากนัดเจอกันเสร็จปุ๊บนะครับ เราให้ขนส่งเนี่ยที่พนักงานของจังหวัดนั้นน่ะ ให้เขาตรวจหมายเลขเครื่อง ตรวจหมายเลขชัสซีของตัวรถนะครับ ตรวจตัวถังตัวรถเสร็จครับ ให้ขนส่งเขายืนยันมาว่ารถคุณโอนได้นะ รถคุณไม่ผิดกฎหมายนะครับ โอนได้ไม่ผิดกฎหมาย ขั้นตอนถัดไปเราค่อยซื้อขายแลกเปลี่ยนกัน ในนี้คือกรณีที่1สำหรับลูกค้าที่ต้องการ ขอความมั่นใจในการที่จะซื้อรถมือสองให้ขนส่งรับประกันว่ารถโอนได้โอเคเราเจอที่ขนส่งให้ขนส่งเขาตรวจครับจ่ายเงินให้พนักงานค่าตรวจประมาณ200 บาทนะครับหรือค่าสิทธิ์น้ำใจของเขานะครับในการตรวจสภาพรถให้เรานะครับ ท่านโอนมาหลังก็ได้แต่อยากให้เขาตรวจให้ก่อนนะครับก็บอกว่าเดี๋ยวให้ค่ากาแฟนะครับช่วยกันนะครับตรวจให้หน่อยก็ได้เลยนะครับเลขไมล์ 208,000 โลครับนะครับนี่ 208,000 โลส่วนใครที่มั่นใจผมแล้วเพราะว่าดูคลิปบ่อยหรือว่าดูในเรื่องของการซื้อรถจากบ้านลูกค้าจริงๆหรือปิดหน้าร้านเนี่ย หรือว่าจอดขายหน้าเต็นท์นะครับอะไรผมรีวิวไปหมดแล้วนะครับสามารถเข้าไปดูที่หน้าเพจได้เห็นทั้งหน้าผมเห็นทั้ง ตัวรถตัวเป็นๆเห็นทุกอย่างทุกประการครับ นะครับ เพราะว่าสื่อออนไลน์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับท่านใดที่เล่นไลน์นะครับวิดีโอคอลเจอหาผมได้นะครับ อยากมั่นใจขอเจอบุคคลหรือเจอหน้าเจอตากันได้หมดเลยครับยินดีทุกบริการนะครับใครอยู่แถวขอนแก่นมาลองขับกันได้เด้อนะครับ คันนี้บ่ผิดหวังครับกระบะแคป4ประตู รถอีสานบ้านเฮา หนองบัวลำพูครับ นี่ครับ รถอีสานบ้านเฮาครับรถน้ำจืดนี่ครับ รถน้ำจืดเป็นจังซี่ครับ นี่ครับแชสซี่สวยครับบ่มีผุครับ ส่วนรถน้ำเค็มครับ ดูแลดีก็มีแต่ว่าสภาพบ่จังซี่เด้ครับนี่คือรถน้ำจืดครับเปียกน้ำบ่เป็นหยังมันบ่ผุเพราะมันบ่เค็มครับ น้ำเค็มนี่เขาสิกัดแชสซี่แล้วมันผุครับ นะครับ ฝาโปร่งเปิดแล้วมาดูที่ห้องเครื่องกันครับคุณผู้ชมครับ ผมจะถ่ายให้หมดนะครับ ก่อนดูห้องเครื่องมาดูภาษีกันก่อนไม่รู้ว่าถ่ายหรือยังภาษี68ปีหน้านะครับเครื่อง 2005 ถูกอยู่แล้วนะฮะ มาดูเครื่องยนต์กันนี่คือเครื่อง 2.5 นะครับ นี่ แผงกันความร้อนอยู่ครบสติกเกอร์เครื่องปรับอากาศ เม็ดอาร์คตามขอบครับให้ดูท้ายชายตามขอบครับอักษรชี้คำฝากระโปรง หมายเลขโตโยต้าไอตัวอักษรโตโยต้าอักขระเห็นชัดเจนนะครับแล้วน็อตยึดฝากระโปรงไม่มีขยับน็อตยึดฝากระโปรงไม่มีขยับและถัดมาชายล่างหน่อยน้อยมากครับที่จะถ่ายให้ดูน็อตยึดฐานของฝากระโปรงก็ไม่มีขยับนะครับนี่คือความเดิมของน็อตยึดฝากระโปรงครับจะให้ดูทั้งสองฝั่งว่าไม่มีการขยับงัดแงะใดๆนะครับ พวกนี้จะเดิมหมดเลยตัวอักษรตัว L เนี่ยเห็นชัดเจนนะครับ เนี่ยพวกนี้เดิมหมดเลย นะครับตามขอบครับแก้มพวกนี้เดิมหมดสติ๊กเกอร์มอกและเป็นตัวดูเพจครับเครื่อง 2.5 นะครับรถปี 2013 นะครับ รถยึดแก้มไม่ขยับเลยสวยๆเลยอย่างนี้เลยนะฮะ ตามครับตัว L ครับเห็นชัดเจนนะครับไล่มาครับสติ๊กเกอร์ตาไก่หมายเลขคันหน้านะครับนี่ไม่อาร์ค สองจุดนี้จะเห็นนะครับหมายเลขเม็ดอาร์คนะครับหมายเลขคันหน้านะครับ22109 ตรงนี้นะครับจะมีรหัสของหมายเลขคันหน้าไว้ให้แล้วก็ตัว R เห็นชัดเจนมากนะครับ นี่ครับพวกตามแก้มพวกนี้ไม่มีขยับครับพวกนี้เดิมๆหมดเลยนะครับที่สำคัญครับคันนี้รุ่นแชมป์ ABS ครับมีเข้ามาให้แล้วน้ำมันเบรกครับใสๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับเห็นน้ำไหมครับเห็นน้ำไหมครับ ให้มันสั่นๆนะครับน้ำหมุนเวียนตลอดมันเลยใสถ้าเกิดน้ำไม่หมุนเวียนมันจะดำมากๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของบริเวณภายในห้องเครื่องเราจะพามาดูห้องเครื่องนะครับว่ามีซึมมีเยิ้มหรือเปล่านะครับนี่คือเครื่อง 2.5 ครับไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับเครื่องดีเกียร์ดีนะครับใครอยู่แถวขอนแก่นมาดูตัวจริงได้มาลองขับกันได้นะครับ ลองขับทางไกลลองขับตกหลุมได้หมดเลยสติกเกอร์ตอนออกใหม่ป้ายแดงของตัวซีน่านะครับนี่ ติดอยู่ครบครับนี่ครับนี่ครับพวกนี้เดิมๆหมดเลยครับ เลขไมล์ 208,000 โลไมล์วิ่งน้อยนะฮะ200,000นี่ไมล์น้อยมากๆนะครับไม่ใช่ว่าเยอะนะถ้าเยอะต้องเป็น 300,000 ขึ้นแล้วนะครับอยู่ช่วง 200,000 เนี่ยถือว่าไมล์วิ่งน้อยกับรถปี 2013 คันนี้ตอนนี้ปัจจุบันปี 2024 ครับรถประมาณ 11 ปีดูแลรักษาได้ดีเยี่ยมมากๆนะครับการขึ้นสนิมอะไรต่างๆเนี่ยน้อยมากๆนะครับ เซ็นเซอร์ 3 ตัวแล้วหัวฉีดแบบใหม่แล้วการทำงานดีมากขึ้นแน่นอนเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วก็เดี๋ยวจะมาสรุปจบกันนะครับ มาฟังเสียงเครื่องกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะพาไปดูออปชั่นตรงคอนโซลด้วยนะครับ ไม่มีควันไม่มีไอครับ เครื่องดีเกดีไม่มีควันไม่มีไอ คอมแอร์มาปกติครับ โอเคครับผมเป็นจังซี่ครับ กระบะ4ประตูเกียร์ออโต้ 2.5 VN Turbo เดี๋ยวมาลองเกียร์แล้วก็ลองก็มองหลังกันนะครับ แล้วก็สรุปจบกันเลย 349,000 บาท ซื้อเงินสดต่อรองได้จัดไฟแนนซ์สามารถจัดได้นะครับจะส่งล้อให้เรียบร้อย แล้วก็ล้อแม็กเนี่ยนะครับไม่เกินซุ้มนะโอนได้เพราะว่ามันเป็นตัวสูงมีแก้มคิ้วให้แล้ว ไม่ต้องกลัวว่าจะตรวจไม่ผ่านนะครับ ดูการมีแผนที่แล้วเวลาเข้ากล้องเข้าเกียร์ R มันจะมีกล้องมองหลังให้อย่างนี้นะครับ แล้วก็หักได้เลยนี่ภาพ smooth ไหลจริงนะภาพลื่นเลยนะตอนผมหักพวงมาลัยภาพลื่นเลยนะ เวลาเราถอยเราก็จะมองเห็นด้วย แล้วกล้องของเดิมเนี่ยมันชัดมากๆ ด้านหลังมีเสา มีอะไรหรือเปล่า ถอยชนหรือเปล่า มีบอกมาเลยแล้วเข้าเกียร์ D แล้วมันก็จะเข้าแผนที่ให้เลยนะครับ แล้วเราอยู่เกียร์นี้ไปเรื่อยๆเลยครับ นะฮะขับออโต้สบายๆครับ นี่ครับ ส่วนในเรื่องของใครขึ้นเขาหรือว่าลงเขานะครับเฮ้ยเกียร์ธรรมดาดีกว่าไหมขึ้นเขาลงเขาออโต้ไปหรือเปล่า จริงๆไปเกียร์ D ก็ได้ครับ แต่ถ้าใครต้องการเล่น change เกียร์นะครับเดี๋ยวผมอธิบายทีนึง ตรงนี้นะครับมันจะมีคำว่าเลข4คำว่า4เนี่ย4ในที่นี้ก็เหมือนอยู่เกียร์4นะครับดันไป4ปุ๊บนะครับเลขมันจะเป็นเลข4นะครับเลข4ก็คือเหมือนอยู่เราอยู่เกียร์4ครับนะครับจากเกียร์1ถึงเกียร์4มันจะ run แค่4เกียร์เท่านั้นรถคันนี้5เกียร์ถ้าต้องการเกียร์ที่5ท่านเป็นดีเกียร์ D เลยนะฮะเกียร์4ก็เหมือนเลขเกียร์1หรือเกียร์4นะครับมันก็ขับปกติเหมือนกันนะครับ เกียร์3เกียร์2เกียร์ low เกียร์ low นี่มันจะอืดเพราะอะไรครับเกียร์ low เหมือนก็เหมือนเกียร์1ครับรอบมันอัตราทดก็จะสูงมากขึ้นนะครับมึงเกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4เกียร์ D ก็คือ run จากเกียร์1ถึงเกียร์5ปกติเกียร์ D จะเป็นการ run อัตโนมัติไม่ต้องทำอะไรเองนะครับเป็นประมาณนี้นะครับผมโอเคครับสำหรับ Toyota Hilux Vigo Champ ครับเป็นไง เสียงเครื่องไม่มีดังโคลกโคลกเข้ามาในนี้เลยนี่ฮะเครื่องดีเกียร์ D ครับเป็นประมาณนี้ 349,000 บาทแชมป์ปี 2013 ตัวสุดท้ายแล้วก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็นโฉมตัว Hilux Revo ตอนนี้ยังเป็น Hilux Vigo ครับราคาค่าตัว 349 เงินสดต่อรองได้นะครับจากไฟแนนซ์สามารถจัดได้นะครับผมเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ครับผมไลออนจากช่องรถมือสองขอนแก่นต้องขอตัวลานัดที่นี้กันด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณท่านนะครับพ่อแม่นะครับทุกท่านเลยนะครับคุณน้าคุณอาคุณตาคุณยายที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ต้องการให้คนอื่นรับชมด้วยฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมเพื่อในการทำคลิปวิดีโอต่อไปให้มีกำลังใจนะครับฝากขอคนละหนึ่งไลค์นะครับสำหรับวันนี้ครับถ้าพูดไม่ดีหรือมีการพูดเจาะจงใครใดๆก็ต้องขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับช่องนี้รีวิวจากใจจริงขายนะครับสภาพตัวรถเข้ากับราคาไม่ขายราคาเวอร์นะครับลองเปรียบเทียบได้ครับสามารถเปรียบเทียบตามอินเทอร์เน็ตต่างๆได้นะครับ YouTube ครับมีหลายช่อง ที่ขายรถ Toyota Hilux Vigo Champ แต่สภาพต้องเลือกกันเอาเองนะครับ วันนี้พามารีวิวแล้วครับ พาชมหัวน็อต พาชมสีสันตัวรถภายในภายนอกช่วงล่างห้องเครื่องสตาร์ทฟังเสียงลองขับเป็นยังไงบ้างครับความเร็วประมาณนี้นะฮะไฟเลี้ยวต่างๆ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีนัดดู Toyota Hilux Vigo Champ สีดำแบบนี้แหละนะครับ มีอยู่ 2 คัน เดี๋ยววันนี้จะพามาดูนะครับว่าได้หรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมจนจบครับผม